สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแอดมินก็ พยายามอย่างเต็มที่นะการเลือกโพยที่แบบน่าสนใจที่แบบเออมินคัดแล้วแหละว่ามันน่าจะออกนะครับผมโดยที่ ใช้ทั้งประสบการณ์แล้วก็ทุกอย่างนะครับในการเลือกโพยต่างๆแล้วก็เลือกสูตรต่างๆที่เอามาใช้นะครับในทั้งสูตรที่ทั้งใช้ในการทำศาสตร์มืดนะครับให้ได้ดีที่สุดมาแล้วก็ แนวทางต่างๆนะครับแนวทางต่างๆอ่ะ ก็พยายามเต็มที่นะเพื่อให้ เอฟ ซี ได้แบบเอ่อมีตัวเลือกที่แคบลงนะครับในการในการเลือกจะได้เลือกเอ่อง่ายขึ้นนะครับในการเลือกในการซื้อจากฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมอ่ะ ก็พยายามเต็มที่นะครับ งวดก่อนอ่ะนิดนึงเอ่อเกิดนิดนึงกันงวดก่อนเนี่ยคือมันเป็นหนึ่งแปดเนาะหนึ่งแปดแล้วก็ แล้วก็ของเอ่อ ของดุยพลันให้เก้าหนึ่งนะตอนนั้นอะไรมีบอกว่า เลขปกติเป็นมหัศจรรย์มหัศจรรย์ตัวเลขนะที่แบบเป็นแปดหนึ่งแปดแล้วมีโอกาสเป็นหนึ่งเก้าได้นะครับซึ่งออกหนึ่งเก้าจริงๆนะครับซึ่งเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับผม แล้วงวดนี้จะเป็นอะไรอ่ะสมมติว่าสมมติว่ามันเรียงกันนะ สองศูนย์ใช่ไหมมีว่าไม่ใช่ไม่ใช่สองศูนย์แต่ว่า มีโอกาสเป็นสองเก้าได้นะครับสองเก้าเพราะว่ามันเป็นหนึ่งเก้าแล้วเนาะข้างหน้ายังไม่ยังไม่เรียงนะ ให้มีโอกาสเป็นเรียงเป็นสองเก้าแล้วแล้วสองเก้าก็ค่อนข้างตรงกับเลขของ เลขเจ้าอะเลขเจ้าที่เป็นเก้าหนึ่งเก้างวดก่อนอะที่เป็นรหัสเออแล้วก็งวดนี้ก็คืออายุอายุสองเก้าครับเป็นคนว่า น่าสนใจนะก็คือถ้ามันมีอะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะทำให้การคำนวณมัน มัน มันใช้ค่อนข้างยากมันใช้การคำนวณค่อนข้างยากเหมือนกันถ้ามันแบบเหมือนกับมันเป็นเลขที่เหมือนแบบมันตั้งใจอ่ะมันเป็นเลขที่แบบ ตั้งใจให้เรียงอ่ะประมาณอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็คือ เอ่อ ให้แบบการไว้นิดนึงนะเพราะว่าพวกเนี้ยมันคำนวณยากนะคำนวณค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ แต่หลักๆหลักๆส่วนใหญ่ก็จะออกตามที่คำนวณนั่นแหละนะครับแล้วก็อาจารย์หลุยพลานนี่ให้เก้าสองด้วยนะครับก็คือเก้าศูนย์ เก้าสองแล้วก็เก้าห้านะครับทำให้มีเก้าสองอยู่ด้วยเตะตามเหมือนกันนะสองเก้า เก้าสองเตะตามเหมือนกันนะครับอ่าแต่ว่าสูตรแอดมินแอดมินค่อนข้างจะเน้นศูนย์เน้นศูนย์อ่ะมาดูสูตรหนึ่งแล้วกันสูตรแค่ศูนย์คือมีมีประมาณสองสามสูตรที่แอดมินชอบนะให้ศูนย์นะครับแต่ว่า เรามาดูหนึ่งสูตรแล้วกันหนึ่งสูตรที่ ที่แบบทำให้แอดมิน เลือกศูนย์มานะในในศาสตร์มืดนะครับเลือกศูนย์มานะครับเป็นตัวแรกเลย ในศาสตร์มืดนะครับแต่ว่านี่เป็นแค่สูตรหนึ่งนะมันมีประมาณสักอืม สี่ สี่ถึงห้า ห้าสูตรได้นะครับผมมากกว่านั้นนะครับที่ที่มันโยงไปหาศูนย์เลขศูนย์นะครับซึ่งจริงๆแอดมินอ่ะไม่ชอบเลขศูนย์เลยก็คือเป็นคนไม่ชอบเลขศูนย์เลยนะครับแล้วก็ ไม่ชอบซื้อเลขศูนย์เลยนะครับเหมือนงวดที่ไอ้ศูนย์ห้าตอนนั้นแหละที่ว่าไม่ชอบศูนย์เลยแต่ว่ามันมันลงที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์น่ะแล้วมันก็ออก <laughs> สามงวดแรกที่ลงให้นะครับงวดแรก ก็ออกจริงๆนะครับ ก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์ตอนนั้นน่ะ หกเจ็ดอีกอ่ะ ไม่ชอบเลขหกเจ็ดเลย <laughs> ก็ออกนะครับคือเอาจริงไม่ชอบเลขแบบเลขเรียงแบบหกเจ็ดเลยมันจะออกเลขเรียงกันอย่างเงี้ยหกเจ็ดอะไรเงี้ยปกติเลขเรียงเขาจะเอามาตัวนึงอะไรเงี้ย ก็ออกหกเจ็ดเจ็ดหกอะไรตอนนั้นแหละงวดนั้นแหละต่อกันเลยสองงวด <laughs> ก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะผมอ่ะ โอเคนะครับเอาเรามาดู สามมือวันนี้วันนี้เอ่อที่คำนวณเอาไว้ก็คือเป็นเอ่อ ห้าศูนย์เก้านะห้าศูนย์เก้ามีค่อนข้างคิดว่าน่าจะเป็นศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะในวันนี้ก็ของจำดุพลังก็มีศูนย์เก้าเก้าศูนย์ด้วยนะทำให้มีค่อนข้างแบบ อ่ะก็คือตรงกันบ้างแหละอย่างไรก็มีตรงตรงกันกับที่เอมินชอบบ้างแหละอ่ะแต่ว่าอ๋ออ๋อแต่ก็ก็กึ่งกึ่งตรงกับของซึ่งหวยยังโยมเลยนะเพราะมีศูนย์มีห้าด้วยนะมีห้าศูนย์ศูนย์ห้าด้วยนะครับของยังโยงนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็น เอ่อซึ่งหวยโยมนี่เป็นเจ็ดหนึ่งห้าเนาะแล้วก็ หนึ่งห้าศูนย์นะครับประมาณอย่างนั้นอ่ะดูในคลิปเก่าแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครชอบตัวไหนก็เลือกกันได้เลยแต่ว่าอันนี้เล่าให้ฟังว่าสองเก้าเนี่ยน่าน่าสนใจเหมือนกันถ้าต้องการไว้นิดนึงนะครับกันไว้ยังไงออกมาได้ไม่แบบ ไม่อยากอ่าได้กำไรนิดหน่อยก็ยังดีนะครับประมาณอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าพอเลขมันเรียงแบบนี้มันค่อนข้างจะ มันเหมือนเป็นตรงใจออกนะอ่ะประมาณนั้นเลยนะครับ อ่ะอ่ะเรามาดูสูตรของสารมืดกันต่อแล้วกันนะครับด้วยตัวสูตรของสารมืดเนี่ย หนึ่งอันหนึ่งสูตรที่แบบน่าสนใจเหมือนกันนะครับผมอ่ะก็คือสูตรบวกหนึ่งนะครับสูตรบวกหนึ่งนะครับซึ่งสูตรนี้มันมันจะเริ่มเรียงมาตั้งแต่งวดสองสามห้านะครับถ้าเกิดดูนะแต่งวดถ้าสูงขึ้นไปเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับแต่ว่าคือเราจะดูแนวโน้มมาในในปัจจุบันนะครับเพราะว่าอย่างช่วงก่อนเนี่ยเป็นห้าหกเจ็ดมาแรงนะที่ชุดสองตัวแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ห้าหกเจ็ดถือว่าก็หลุดเหมือนกันนะหลุดเหมือนกันในชุดสองตัวหลังนะสองตัวหลังนะ อ่าอย่างว่าตอนเนี้ยหกหนึ่งแปดมันหกมันอยู่ด้านหน้าก็อาจจะไม่นับหรือว่านับอ่าประมาณนั้นนะครับเป็นหนึ่งแปดก็เป็นหนึ่งเก้ามันเป็นเลขมันเลขเรียงอ่ะเลขเรียงมันเลขตรงใจออกอ่ะอืม เป็นแบบยังไงล่ะเป็นมหัศจรรย์ตัวเลขกันอ่ะประมาณนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นงวดต่อมานี่อาจจะเป็นเก้าสองสองเก้าได้นะครับอาจจะไม่สองเก้าตรงๆนะเป็นเก้าสอง <laughs> น่าต้องกันอันนี้คือไม่ว่าน่าจะกันไว้นะครับน่าจะกันไว้ ต่อมาเรามาดูสูตรกันว่าทำไมถึงเอ็มถึงคิดว่าจะมีศูนย์นะครับถ้ามันไม่ได้เป็นเลขแบบ เลขเรียง ตรงออกนะมีคิดว่าน่าจะมีศูนย์นะครับถ้าตามสูตรนะอ่ะเรามาดูกันว่าทำไมล่ะทำไมถึงมีศูนย์นะครับอ่ะห้าบวกหนึ่งเป็นเรามาดูเลขท้ายของชุดที่ออกมานี่คือเลขเรียงนะครับเรียงตั้งแต่งวดสอง สาม ห้าเรียงลงมาเลยจนถึงปัจจุบันนะครับ อ่านี่คือห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับหกอ่ามาหกเนาะมีหกอยู่หนึ่งตัวนะครับออกนะครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับ อ่าเก้านะครับนี่นะ นี่คือมาเก้านะอันนี้สองงวดแล้วนะอ่า อันนี้หนึ่งงวดนะครับอันนี้สองงวดละเราจะดูกันว่ามันได้กี่งวดนะครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบคือศูนย์นะครับนี่ศูนย์อืม ไล่มาแล้วนะไล่มาแล้วนะสามงวดแล้วนะครับอืม แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าครับเก้าอ่า สี่งวดแล้วนะอืมไล่มาสี่งวดแล้วนะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด หลุดนะครับงวดนี้หลุดนะครับ หลุดหนึ่ง อ่าหลุดหนึ่งคนนี้หลุดนะลบออกนะครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับอ่า สูตรกันเลยนะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะนี่ดูสูตรกันเลยนะครับนี่หก เข้างวดที่ห้านะครับอืม เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับอ่ะเข้าแปดนะครับผมเข้างวดที่หกนะครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะครับผมอ่ะเข้าเก้านะครับเข้างวดที่ เจ็ดนะครับผมสรุปว่าเข้า เจ็ดจากแปดงวดนะครับหลังสุดอ่า เพราะฉะนั้นงวดนี้คืออะไรนะครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะครับมีศูนย์แน่ๆอยู่ในเลขสองตัวนะนี่คือสูตรเลขสองตัวเลยนะไม่ใช่สูตรเลขสามตัวด้วยนะครับสูตรเลขสองตัวเลยนะครับสองตัวเลยสองตัวนี้เลยนะครับต้องมีศูนย์ ดูในนี้ไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้นะหนึ่งตัวนะครับเรามาดูกัน ส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่ศูนย์ที่เข้านะครับที่เข้าอ่าเข้าด้านหน้ามากี่อันนะครับในงวด หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสี่งวดนะเข้าด้านหลัง เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ๊ะทำไมเป็นสี่เท่ากันอ๋อนั่นสาม สาม สามอันนั้นดูผิดไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็นหกนะครับอันนี้เขียนผิดอันนี้อันนี้เป็นหกข้างบนหกนะครับอ่าวันที่หนึ่งด้านหน้านะครับหนึ่งหน้ามีหนึ่งอัน สองอัน สามอันสี่อัน อ่านี่มันแปดงวดนี่นาเห็นนะหนึ่งสอง สาม อ๋อ ส่วนใหญ่สมมติว่าส่วนใหญ่จะเข้าเลขหน้าเนาะก็คือฝั่งหน้าเนี่ยเข้าไปสี่ ตำแหน่งแบบนี้เข้าไปสี่นะครับฝั่งนี้เข้าไปสามนะครับอืม ถ้าแนวโน้มมันก็อาจจะเป็นเอามาเท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นเสมอนะไม่คิดว่านะมันน่าจะอยู่ในเสมอนะไม่ไม่ฝั่งหน้าก็ฝั่งหลังแต่ถ้าแนวโน้มอ่ะถ้าแนวโน้มตามตามความน่าจะเป็นมันก็ต้องไปอยู่ฝั่งสี่เนาะเป็นห้านะครับ มันก็จะเก้า เก้าจะอยู่ตรงด้านนี้นะครับเก้าอยู่ด้านนี้ไอ้ศูนย์ ศูนย์จะอยู่ด้านหน้า แต่ว่าถ้ามันจะเอามาเท่ากันนะเป็นสี่ สี่เท่ากันเนี่ยศูนย์อยู่ด้านหลังนะ แต่ว่าโอกาสเข้าศูนย์เนี่ยค่อนข้างสูงนะถ้าเกิดตามสูตรนะถ้าตามสูตรนะครับอืม สรุปอันนี้ก็คือสูตรบวกหนึ่งนะสูตรบวกหนึ่งในเลขท้ายหลังสุดนะครับจะมีหลุดแค่งวดเดียวนะครับงวดนี้นะครับงวดนี้นะครับผมอันนี้ก็คือ ตัวอย่างสูตรเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวแอดมินจะเอามาลงให้เรื่อยๆแล้วกันสูตรการคำนวณต่างๆนะครับที่เอามาใช้ที่เป็นเหมือนกับมหัศจรรย์ตัวเลขอ่ะก็คือศาสตร์นั่นแหละเป็นศาสตร์ตัวเลขอย่างหนึ่งนะครับพอมารวมๆกันมั่วๆปนๆกันไปหมดทุกอย่างก็กลายเป็นศาสตร์มืดนะ <laughs> เพราะว่าใช้คำอื่นค่อนข้างจะยากนะคิดว่าศาสตร์อะไรดีล่ะอะไรเงี้ยคิดว่าเออถ้าศาสตร์มืดมันก็จะแบบรวมไปหมดเลยนะครับทุกอย่างแหละก็คือแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างรวมๆกันนะก็คือกับว่าเป็นศาสตร์มืดเลยแหละ ก็คืออะไรก็ได้มารวมๆกันนะ เพื่อให้ได้เลขที่ดีที่สุดนะครับในการเลือกซื้อนะครับสรุปนะครับแอดมินก็ยังคง มั่นใจว่ามีเป็นศูนย์นะอืมโอกาสศูนย์ค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะมากๆนะถ้าเกิดใจแอดมินเองนะก็ศูนย์น่าจะเยอะมากๆนะถ้าสูตรยังเดินต่อนะอืมในสูตรนี้นะครับผมยังมีอีกหลายสูตรเหมือนกันเดี๋ยวแอดมินจะมาเล่าสูตรต่อไปนะครับเราก็จะเพิ่มสูตรขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆงวดนะก็จะดูรีวิวว่าถูกไหนถูกไม่ถูกบ้างนะครับผมก็ ประมาณนี้แอดมินก็พยายามเลือกโพยมาให้นะครับสำหรับใครที่ขอของอาจารย์หนึ่งนะเอ่อของอาจารย์หนึ่งแอดมินลืมลง <laughs> ลืมลงจริงคือออกให้ออกมาแล้วแหละแต่ว่าลืมลงแต่ว่าสูตรสามไม่เห็นนะแต่ว่าเห็นแต่สูตรปกติอะสูตรปกติของอาจารย์หนึ่งบนล่างอะเออเดี๋ยวจะลงให้ในในทำต่อจากคลิปนี้นะครับให้แอดมินลืมจริงของอาจารย์หนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็ สนุกดีนะครับก็คือแบบสนุกดีเอาแบบสูตรมาคำนวณกันนะครับคำนวณกันเล่นๆนะครับก็แบบให้ เอฟ ซี แบบแบบเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะดูโพยต่างๆนะแบบเออเราก็ดูที่มาของสูตรแต่ละสูตรบ้างนะครับว่ามันเป็นแบบ มาจากไหนมายังไงนะครับผมเพื่อจะให้เป็นแบบ เพิ่มความมั่นใจนะครับในการซื้อ <laughs> ถ้าอ่ะแบบเป็นหนึ่งแล้วกัน อ่ะสมมติว่าถ้าใครคิดว่าอาจารย์ดุยพลันออกนะเรามีศูนย์นะเขาศูนย์นี้ศูนย์เข้าแน่ๆนะนี่เก้าศูนย์เลยนะครับเจ็ดเก้าศูนย์เลยถ้าเกิดแบบเข้าสามตัวนะอืม เจ็ดเก้าห้าเลขโคตรดังนะครับน่าจะอั้นไปแล้วด้วยคือบางที่เปิดแล้วแหละเราอั้นไปแล้วนะครับเปิดขายแล้วแล้วอั้นไปแล้วหายไปหมดแล้ว นะครับเก้าห้าห้าเก้านะครับแต่อะไรพอมันเป็นอย่างนี้มันไม่ค่อยออกตัวดังสุด มันชอบออกตัวรองๆมา <laughs> ตัวรองๆสมมติว่าอันเนี้ยดังอันเนี้ย ออกตัวลองๆมางวดก่อนไม่ค่อยดังนะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ยเออแต่งวดนี้ดังมากนะครับเจ็ดเก้าห้าเนี่ยดังมากนะครับหลายๆเจ้าให้ตรงกันหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นอ่าเก้าศูนย์แต่เก้าสอง เก้าสองเป็นไปได้เป็นไปได้มากเพราะว่าอะไรเพราะว่าบอกไปแล้วเมื่อกี้มันเป็นเลขเรียงนะ หนึ่งแปดงวดก่อนออกมาหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเป็นสองศูนย์ไหมไม่น่าใช่สองศูนย์น่าจะเป็นเลขข้างหน้านะครับเลขข้างหน้าก็เป็นสองเก้า สองเก้าตรงกับวันอายุด้วยอายุเจ้าด้วยนะครับที่ออกเลขประจำตัวก่อนเก้าหนึ่งเก้านะครับอายุยี่สิบเอ้ยเป็นเลขวันเกิดครับวันเกิดยี่สิบเก้าด้วยอ่าวันเกิดวันที่ยี่สิบเก้าด้วยนะ เพราะฉะนั้นไงประมาทไม่ได้นะเผื่อเลขแบบนี้ประมาทไม่ได้นะ แต่แต่สูตรแอดมินก็คิดว่าศูนย์ศูนย์น่าจะมีน่าจะออกถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะออกตัวนี้เลยแหละออกน่าจะออกเป็นแบบศูนย์เก้าเก้าศูนย์เลยแหละ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจริงนะจริงๆนะนี่คือแบบ อืมก็คือคำนวณตามตัวเลขเลยอ่ะอืมจริงๆอ่ะก็ก็จริงๆเลยนะก็คือเหมือนอย่างนั้นแหละว่าศูนย์ห้าออกศูนย์ห้าอย่างเงี้ยแหละ ห้าศูนย์อ่ะว่าหกเจ็ดออกหกเจ็ดหกหกเจ็ดเนี่ยวันงวดนั้นแหละ ก็มันจะแบบนี้แหละ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับก็จะมาพยายามมาเมาส์เมาส์แบบไร้สาระนิดนึงก็มีสาระอยู่นะมันก็เป็นตัวเลขมันก็คำนวณได้อยู่นะอืม ไม่ได้แบบไม่ได้ขึ้นมาแบบลอยๆไงไม่ได้ขึ้นมาแบบเฮ้ยอยู่ๆฉันแบบ เอาลอยๆขึ้นมาเลยคิดเอาเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะไม่ใช่ครับ คำนวณจากได้สุดมากถ้าถ้าเกิดใครเคยเล่นแบบพวกยี่กี่อะยี่กี่มันจะเป็นพวกสูตรคำนวณ เพื่อที่จะเอามาให้ลงล็อกนะลงล็อกแต่แต่มันมาเร็วไปเร็วนะพวกอย่างนั้นนะมันมาเร็วไปเร็วทำให้แบบอันนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะก็คืออย่าอย่าไปยุ่งเลยดีกว่านะจริงๆแต่ว่าคือคือมันได้ทักษะมาส่วนหนึ่งนะครับก็คือแบบมันจะมีพวกเกี่ยวกับพวกการเอาตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะเหมือนกับว่าใช้สูตรโปรแกรม run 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 เลขเพื่อจะเอาคนเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มปั๊บอ่าถ้าเกิดมันแม่นในระดับหนึ่งก็เอาแต่อันแม่นๆมามาลงให้ หรือว่าเอ่อว่าอันนี้ถูกนะพอถูกปั๊บถูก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 อะไรอย่างเงี้ยจริงมันก็ถูกบ้างผิดบ้างไปอะไรของมันนั่นแหละ นะฮะผิดถูกพอสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้กำไรหรอกนะฮะ เอ่ออันนั้นคือสูตรคำนวณประมาณอย่างนั้นนะครับเข้ากลุ่มขึ้นมาเพื่อแบบเอาเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เปอร์เซ็นต์ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าคนซื้ออะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นการคำนวณในอีกแบบนึงนะครับแต่ว่า พวกนั้นมันเป็นโปรแกรมในการออกนะทำให้มันแบบ กินยากอ่ะมันกินยากมันแก้เลขเป็นอะไรก็ได้ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมอ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ